ชายทีกมลที่จิตปนังกุลนะครับชื่อเล่นชื่อน้องทีมป2/4เลขที่2ครับวันนี้เราจะมาอ่านเรื่องลูกหมูสามตัวกันนะครับ มีลูกหมูอยู่สามตัวอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งกับแม่ และแม่ก็ให้ เอาเงินไปให้เพื่อลงทุนการสร้างบ้านด้วยตนเอง พอลูกหมูแยกย้ายกันไปแล้วก็พอกำลังจะมืด เขาเลยนอนพักบนใต้ต้นไม้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคน ลูกหมูสามตัวแยกย้ายกันสร้างบ้าน คนแรกสร้างเป็นบ้านฟางคนที่สองสร้างเป็นบ้านไม้ ส่วนคนสุดท้าย คนที่สามเป็นบ้านอิฐ หมาป่ามีอยู่วันหนึ่งหมาป่ามาเจอลูกหมูสามตัวอยู่ในกระท่อมตัว หมาป่า จน เผาลมบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่ง เป็นบ้านฟางปลิวไปอย่างไกล เพราะหมาแล้วก็ลูกหมูตัวที่หนึ่งเข้าไปในบ้านลูกหมูตัวที่สอง หมาป่าก็ เป่าปลิวไป อีกรอบ ลูกหมูตัวที่แล้วก็ลูกหมูทั้ง สองตัวเข้าไปอยู่ในบ้าน หมูตัวที่สามหมาป่าเป่ายังไงก็ไม่ไป หมาป่า ก็เป่า เลยเข้าไปบนปล่องไฟ ตกลงมาเจอไฟ แล้วก็หมูตัวที่สาม เขาจุด ไฟไว้ข้างใน พอหมาป่าลงมาจับปล่องไฟเดินไฟรั่วเข้าไปที่น้ำและหนีไปคติสอนนี้ สอนให้รู้ว่าความเกียจคร้าน พาทุกข์มาให้เรา